สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ MJ Channel ค่ะ อยู่กับ
ค่ะ
MJ เหมียวแล้วก็ MJ จ้าค่ะ
ค่ะสำหรับใน EP นี้นะคะพาคุณผู้ชมไปวางแผนภาษีกันนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะแล้วก็อยากให้
ค่ะ ใช่
วางแผนได้ทันเนี่ยก่อนสิ้นปีค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วเรื่องของการวางแผนภาษีเนี่ยถ้าทำจริงๆเนี่ยทำมาตั้งแต่ต้นปีก็ได้นะค่อยๆวางแผนมาเรื่อยๆว่า
ใช่ค่ะ อืม
เราจะเลือกการลงทุนอย่างไรที่จะสามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้ซึ่งตอนนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
ทางภาครัฐเองเนี่ยเขาก็เปิดให้มีการลงทุนหลายประเภทที่สามารถ
อืม
ลงทุนแล้วเอาไปหักลดหย่อนภาษีได้เรียกได้ว่าได้รับประโยชน์2ต่อ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของการที่ไปลงทุนกองทุนเพื่อลดหย่อนภาษีเนี่ยจริงๆแล้วปลายปีแบบนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าตัวตลาด่หุ้นนี่มีการแบบตกลงมาเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช ใช่ถูกต้องนะคะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันค่ะว่า มีสิทธิอะไรบ้างที่จะสามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเริ่มอัปเดตกันเลยนะคะที่เรื่องของการลดหย่อนภาษีส่วนตัวและก็ครอบครัวนะคะซึ่งก็แบ่งออกเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
หลาย category ด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าลดหย่อนส่วนตัวอันนี้หักได้
อืม ค่ะ
60,000 บาทนะคะก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานอยู่แล้วนะคะที่ทุกคนเนี่ยลดหย่อนได้ทันทีเลยค่ะ
อา ค่ะถูกต้อง ใช่ค่ะ นอกจากส่วนตัวแล้วถัดไปกระเถิบไปอีกนิดนึงก็จะเป็นส่วนของคู่สมรสอันนี้ก็สามารถนำมาหักลดหย่อนภาษีได้นะคะ60,000
อืม ค่ะ
บาทซึ่งคู่สมรสเองเนี่ยอันนี้จะต้องเป็นเคสว่าไม่มีรายได้อาจจะคนหนึ่งทำงานอีกคนหนึ่งเป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ หรือว่าต้องยื่น รายได้รวมหรือแยกกันก็ต้องระบุไป
หรือ ก็ต้องมาพิจารณากันอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ค่าลดหย่อนถัดไปนะคะถ้ามีคู่สมรสมีครอบครัวมีบุตรนะคะก็ลดหย่อนได้เหมือนกันนะคะ
อืม ถูกต้อง ใช่ค่ะ
บุตรนะคะที่อายุไม่เกิน20ปีนะคะ
ก็คือยังไม่บรรลุนิติภาวะนั่นเองค่ะ
นะคะก็ถ้าเกิดก่อนปี 2561 เนี่ยหักลดหย่อนได้คนละ
อืม
30,000 บาทนะคะแต่ถ้าเกิดหลังปี
ค่ะ
2561 คนแรก
อืม
หักค่าลดหย่อนได้ 30,000 บาทส่วนคนที่ 2 เป็นต้นไปเนี่ยก็จะหักค่าลดหย่อนภาษีได้คนละ
ค่ะ อืม
60,000 บาทค่ะแล้วก็ใช้ลดหย่อนได้ตามจำนวนบุตรจริงนะคะที่มีคือได้แบบเป็นบุตรตามกฎหมายนะคะแล้วก็บุตรที่สามารถนำมาใช้สิทธิ์เนี่ยก็ต้องมีรายได้น้อยกว่า
โอ้โฮค่ะ อืม อาค่ะ
30,000 บาทต่อปีด้วย
อันนี้ในเคสว่าเป็นบุตรบุญธรรมได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะคะอันนี้หักลดหย่อนได้ไม่เกิน30,000
ค่ะ ค่ะ
บาทแล้วก็ให้จำนวนจำกัดแค่3คนเท่านั้นสำหรับกรณีที่เป็นบุตรบุญธรรมค่ะ
อืม อืม ค่ะโดยเขาก็ยังมีอันดับที่4เป็นค่าลดหย่อนอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดา
ก็ต้อง
อะ
ในครอบครัวนะก็จะต้องมีการใช้จ่ายเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายในส่วนนี้ก็จะสามารถนำมาหักลดหย่อนได้
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะก็หักได้คนละ
ค่ะ
30,000 บาทนะคะ สามารถหักลดหย่อนได้ทั้งของตนเองแล้วก็ของคู่สมรส รวมสูงสุดเนี่ยได้ 4 คนด้วยกัน
ก็คือพ่อแม่เราแล้วก็พ่อแม่ของคู่สมรสก็สามารถนำมาหักลดหย่อนภาษีได้
ใช่พ่อแม่คู่สมรส ใช่ค่ะแต่บิดามารดาเนี่ยต้องมีอายุมากกว่า 60 ปี แล้วก็ต้องมีรายได้ไม่เกิน
ค่ะ
30,000 บาทด้วยนะคะ กรณีที่ครอบครัวเนี่ยมี บุตรหลายคนก็คือคุณพ่อคุณแม่มี
มีลูกหลายคน
พี่น้องมี เรามีพี่มีน้องเนี่ยก็คือสามารถหักนำไปใช้สิทธิ์ตรงนี้ลดหย่อนได้คนเดียวเท่านั้น
สมมุติเราเป็นพี่น้องกันแล้วคุณเหมียวเอาพ่อแม่ไป
ปีนี้เนี่ยตกลง
คุณเอาพ่อแม่ไปหักลดหย่อนแล้ว
ว่า ค่ะ
จ้าก็จะเอาไม่ได้จะเอามาหักลดหย่อนไม่ได้
ไม่ได้ แบบนี้นะคะแล้วก็บุตรบุญธรรมก็ไม่สามารถนำบิดามารดาที่เป็นผู้รับเป็นพ่อแม่บุญธรรมเนี่ยนะคะมาเอามาลดหย่อนได้
อันนี้ ค่ะ นะคะแล้วก็เคสหนึ่งก็คือเป็นเคสของการอุปการะเลี้ยงดูบุคคลพิการหรือว่าทุพพลภาพนะคะอันนี้ก็สามารถนำมาหักลดหย่อนได้คนละ
ค่ะ พิการ ค่ะ
60,000 บาทนะคะโดยในส่วนของ
อืม
ตัวผู้พิการเองก็จะต้องมีรายได้ไม่เกิน 60,000 บาทต่อปีนะคะ 30,000 บาทต่อปีแล้วก็จะต้องมีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วก็จะต้องมีหนังสือรับรองการอุปการะด้วยอันนี้ก็จะต้อง
30,000 บาทต่อปี ค่ะ อืม
เป็นข้อจำกัดทางกฎหมายที่ว่าก็จะต้องทำให้ถูกต้องด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะในกรณีผู้พิการหรือว่าบุคคลทุพพลภาพนะคะเป็นบิดามารดาคู่สมรสหรือว่าบุตรเนี่ยของผู้ที่มีเงินได้ก็จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ทั้งสองส่วนเลยนะคะแล้วก็ไม่จำกัด
อ๋อก็คือแยกกัน แล้วก็สามารถหักลดหย่อนเหมือนเป็นสอง
ใช่
เป็นค่าลดหย่อนสองส่วน
ใช่นะคะไม่จำกัดจำนวนคนด้วยนะคะหรือว่ากรณีที่ผู้พิการหรือว่าบุคคลทุพพลภาพเนี่ยไม่ได้เป็นบิดามารดาคู่สมรสหรือว่าเป็นบุตรเนี่ยนะคะก็สามารถใช้สิทธิ์ได้เพียง1คน
อ่า ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือเป็นการหักค่าลดหย่อนทั่วไปเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้น
ค่ะส่วนตัว ที่มันเกี่ยวขึ้น
นะคะแต่ว่ามันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นสิทธิ์ที่เราสามารถเลือกได้
เสริมได้
นะคะ
มีสิทธิ์ค่าลดหย่อนภาษีนะคะจากเรื่องของการซื้อประกันออมเงินลงทุนต่างๆนะคะ
ถูกต้อง
ส่วนแรกเลยเนี่ยก็สำหรับบุคคลทำงานนะคะก็เป็นเรื่องของเงินสมทบกองทุนประกันสังคมค่ะสามารถนำไปหักลดหย่อนตามจำนวนที่จ่ายจริงสูงสุดไม่เกิน
ค่ะ ค่ะ
9,000 บาทนะคะอันนี้ก็เป็นเงินที่เขาบังคับหักเข้ากองทุนประมาณ 5% นะคะของเงินเดือนทุกเดือนเนี่ยขั้นต่ำก็ประมาณ83บาทต่อเดือนสูงสุด750บาทต่อเดือนที่เราจะโดนหักในเงินเดือนนะคะเงินรายได้ที่เราได้เนี่ยจำนวนสูงสุดที่คิดที่ฐานเงินเดือน
ค่ะ ใช่ค่ะ
15,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะถัดมานะคะจะเป็นในส่วนของเบี้ยประกันชีวิตแล้วก็เบี้ยประกันแบบสะสมทรัพย์หรือว่าเบี้ยประกันแบบออมทรัพย์ที่รู้จักกันนั่นเองนะคะตรงนี้เอามาหักลดหย่อนภาษีได้วงเงินก็จำกัดเช่นกันนะคะ
อืม
100,000 บาท
ค่ะ
ถ้าเราลงทุนเกินไปกว่านั้นล่ะก็ไม่ได้ก็จะได้แค่
อืม 100,000 บาท
ส่วน 100,000 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็กรมธรรม์ที่
ค่ะ
ลงทุนเนี่ยมันก็จะต้องมีเงื่อนไขด้วยว่าก็จะต้องมีระยะเวลาคุ้มครองตั้งแต่
อืม ใช่
10 ปีขึ้นไปนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นเหมือน เงื่อนไขที่เหมือนให้
อืม
คนทำการลงทุนไว้ในระยะยาว
ระยะยาวก็คือเดี๋ยวนี้มันจะมีให้เลือกถ้าเราไปสังเกตดูเนี่ยมันก็จะมี 4/10 6/10 เนี่ยก็คือข้างหลังอ่ะขอให้เป็นทับ 10นะคะแต่ว่าเราจะส่งเบี้ยแค่
อืม ใช่
4 ปีก็ได้หรือ
4 ปี6 ปีแล้วแต่
6 ปีก็ได้แล้วแต่นะคะแต่ว่าก็จะนำมาหักลดหย่อนภาษีได้เฉพาะปีที่ส่งเบี้ยเท่านั้นอย่างกรณี
ค่ะ อืม อืม
4/10 อันนี้เราก็จะนำมาหักลดหย่อนภาษีได้เป็นระยะเวลา 4 ปี
ค่ะ 4 ปี ประมาณนี้นะคะก็ลองถาม
ค่ะ เจ้าหน้าที่คำแนะนำ
คนเจ้าหน้าที่ใช่นะคะว่าอยากจะลดหย่อนภาษีต้องใช้กรมธรรม์อะไรประมาณไหนเงื่อนไขเป็นยังไงนะคะแล้วก็ยังมีค่าเบี้ยประกันสุขภาพแล้วก็เบี้ยประกันอุบัติเหตุเฉพาะความคุ้มครองสุขภาพอันนี้เป็นส่วนเพิ่มเข้ามาคือมันก็ต้องมีกรมธรรม์หลักก่อนแหละ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ถูกต้อง
นะคะแล้วก็เอาตรงนี้เนี่ยมาเพิ่มเติมได้นะคะสามารถหักค่าลดหย่อนตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ต้องไม่เกิน 25,000 บาทนะคะแต่ถ้านำเบี้ยประกันทั้งสุขภาพแล้วก็ประกันชีวิตที่เมื่อสักครู่ที่บอกว่าคุ้มครอง 10 ปีอะไรประมาณนี้นะคะมารวมกันก็จะลดหย่อนสูงสุดได้ไม่เกิน
อ่า ประกันออมทรัพย์ อืม
100,000 บาทอยู่ดี
นะคะแล้วก็ถัดมานะคะเป็นค่าเบี้ยประกันชีวิตแบบบำนาญนะคะอันนี้เอามาหักค่าลดหย่อนได้ 15% ของเงินได้ตามที่จ่ายจริง
อืม
แต่ก็มีเงื่อนไขว่าไม่เกิน 200,000 บาทนะคะแล้วก็
ค่ะ
ระยะเวลาการทำกรมธรรม์คุ้มครองเนี่ยต้อง 10 ปีขึ้นไปนะคะแล้วก็ต้องทำกับบริษัทประกันชีวิตที่เหมือนกับดำเนินกิจการในประเทศไทยเท่านั้นนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ อืม
มีเงื่อนไขเรื่องของการจ่ายผลประโยชน์ด้วยว่าต้องเป็นรายงวดแล้วก็ต้องเป็นการจ่ายอย่างสม่ำเสมอนะคะกำหนดช่วงอายุของการจ่ายเมื่อผู้มีเงินได้นะคะมีอายุตั้งแต่
อืม ค่ะ
55 ปีไปจนถึง 85 ปีค่ะ
อืมโอ้อันนี้ได้ไม่เกิน200,000ครึ่งแล้วซึ่งแยกกับตัว 100,000นั้นด้วยเนาะใช่
อ่า แยกออกมา ก็ถูกต้องถ้าเราเลือกประเภทของกรมธรรม์เนี่ยมันก็จะทำให้
บำนาญ อืม
วงเงินในการหักลดหย่อนของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้น
ใช่ ใช่อันเนี้ยค่ะก็เป็นเรื่องของการบริหารภาษีสำหรับคนมีรายได้เยอะๆนะคะ
ค่ะ อ่าถูกต้องอืม
ค่าเบี้ยประกันสุขภาพของบิดามารดาก็นำมาหักลดหย่อน
อ่า ค่ะ
เท่าที่จ่ายจริงได้นะคะแต่เมื่อรวมทั้งบิดามารดาแล้วเนี่ยต้องไม่เกิน
อืม
15,000 บาทนะคะโดยที่บิดามารดาก็ต้องมีรายได้ไม่เกิน
อืม
30,000 บาทต่อปีอีกด้วยนะคะ
อันนี้ก็คือ add เข้าไปอีกนะ
อืมใช
add เข้าไปอีกนะคะไม่ได้ไปกวนวงเงินของเมื่อสักครู่นี้นะคะ
่ๆ ค่ะ
ถัดมาค่ะเป็นเงินสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่าตัว Provident Fund นะคะแล้วก็รวมถึงตัวกบขแล้วก็กองทุนสงเคราะห์ครูโรงเรียนเอกชนอันนี้สามารถนำมาหักลดหย่อนได้ 15% ของเงินได้นะคะตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ก็ต้องไม่เกิน 500,000 บาทโอ้อันนี้เพิ่มเข้าไปอีกนะ
ค่ะ ใช่ๆมันมีเสริมเข้ามาในระยะหลังๆเรื่อยๆนะคะ
อ่า <laughs> ถูกต้อง เออเยอะอยู่นะ
ค่ะแล้วก็ยังมีตัวที่เป็นเงิน
อ่า ค่ะ
สะสมกองทุนการออมแห่งชาติหรือว่ากอช
อืม
นะอันนี้ก็เพิ่มมาให้หักลดหย่อนได้ตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน
ค่ะ อืม
30,000 บาทนะคะ
ค่ะ
ถ้าสนใจจะลงทุนในกอชจริงๆเขาก็มีเงื่อนไขเพิ่มเติมนะคะต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยอายุ
ค่ะ
15-60 ปีไม่ได้เป็นผู้ประกันตนภายใต้ระบบประกันสังคมยกเว้นผู้ประกันตนมาตรา 40 วงเล็บ 1 แล้วก็ไม่ต้องไม่เป็นราชการเป็นไม่เป็นสมาชิกกบขในข้อที่แล้ว
ก็คือไม่เป็นสมาชิกในเคสก่อนหน้านี้
ค่ะค่ะไม่ได้เป็นสมาชิก
แยกออกมาต่างหาก ค่ะ
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพไม่ได้เป็นพนักงานประจำอะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นกองทุนสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ไม่ได้มีนายจ้างนั่นเองค่ะ
นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เพิ่มเติมเข้ามาโดยมีแนวคิดจากภาครัฐเนี่ยว่าอยากให้คนไทยเนี่ย
อืม ออมเงิน
ออมเงิน
อืม
นะคะเขาก็เลยออกเงื่อนไขต่างๆมาเพื่อที่จะเป็นการโปรโมทแล้วก็สนับสนุนให้คนไทยเนี่ยออมเงินให้เยอะมากขึ้นเพราะว่า1การลงทุนที่สามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้นั่นก็คือการลงทุนใน
ใช่ค่ะ อืม
RMF อันนี้แหละเพื่อการเกษียณอายุโดยเฉพาะเลยซึ่งอันนี้เนี่ย
อา ใช่แล้ว
ดั้งเดิมนะมีมาอยู่นานพอสมควรแล้วสำหรับการลงทุนประเภทนี้นะคะซึ่งตอนนั้นคู่กันมากับตัว
ใช่ค่ะ อืม
LTF
ใช
นะคะแต่ว่า
่
LTF เนี่ยก็มีการยกเลิกไปแล้ว
ใช่ก็เนี่ย
ลดหย่อนได้ไม่เกิน
อืม
30% ของรายได้นะคะสูงสุดไม่เกิน
ค่ะ
500,000 บาท
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ถัดไปเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการออมหรือว่า
อืม
SSF ที่สมัยก่อนเป็น
อืม
LTF เนี่ยแหละนะคะ
อ่า ค่ะ
กองนี้สามารถนำมาหักค่าลดหย่อนได้ตามจริงโดยลดหย่อนได้ไม่เกิน 30% ของรายได้นะคะและก็
ถัดมาเป็นเงินลงทุนธุรกิจวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะอันนี้สามารถหักลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริงสูงสุดไม่เกิน
อืม
100,000 บาทนะคะต้องไปลงทุนใน
ค่ะ
หุ้นหรือว่าธุรกิจที่มีการจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมภายใต้ข้อกำหนดของตัวพรบส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคมพศ 2562 นะคะแล้วถ้าเกิดเป็นการลงทุนในหุ้นเนี่ยก็มีข้อกำหนดนะคะว่าจะต้องถือหุ้นจนกว่าวิสาหกิจเพื่อสังคมนั้นจะเลิกกิจการกันไป
ค่ะ ยังมี part ที่ลดหย่อนภาษีด้วยเงินบริจาค
อืม อ่า
ก็ทำได้เหมือนกันมีเงินบริจาคทั่วไปนะคะอันนี้ลดหย่อนได้ตามจริงเลยแต่ก็ไม่เกิน
ใช่ ค่ะ อืม
10% ของเงินได้นะส่วนที่เป็นเงินบริจาคลดหย่อนภาษีได้2เท่าแต่ไม่เกิน
เปอร์เซ็นต์ของราย ค่ะ
10%
อืม
ของเงินได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็หักค่าลดหย่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นบริจาคสถานศึกษาภาครัฐภาคเอกชนได้หมดสถานพยาบาลของภาครัฐนะคะบริจาคผ่าน
สา
e-donation ผ่าน เขาเรียกว่าเป็นสมาคมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจดทะเบียน
ถูกต้องแต่ก็ต้องจดทะเบียนนะอันนี้ก็คือต้องเขาสามารถออกใบ
ใช่ ค่ะ ต้องเช็คดู
ใบแบบเขาเรียกอะไรอะอนุโมทนาบัตรเหรอที่แบบว่าเราบริจาคแล้วมีหลักฐานว่าเราบริจาคซึ่งหลักฐาน
ใบ ค่ะเออ ใช่ ค่ะ ค่ะ บริจาคให้พรรคการเมืองอันนี้ก็นำมาลดหย่อนได้นะคะตามจริงสูงสุดไม่เกิน
อืม ค่ะ
10,000 บาทนะคะ
อ่า
ก็อ่ะเป็นเรื่องของ การบริจาคเพื่อไปลดหย่อนนะคะจริงๆก็มีภาษีเพิ่มเติมนะคะที่เป็นมาตรการของรัฐเนี่ยเยอะเลย
อืม อ่ามี ใช่ ก็จะมีในส่วนของดอกเบี้ยบ้านอันนี้เอาเฉพาะ
อ่าลดหย่อนได้
ในส่วนของดอกเบี้ยนะ
ค่ะ
เอามาหักลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริงสูงสุดไม่เกิน
อืม
100,000 บาท
อืมนะคะ
ถัดมาก็โครงการช็อปดีมีคืนอันนี้ก็สำหรับลดหย่อนสำหรับปียื่นภาษีปี
อืมอันนี้สำหรับปีนี้เลย ค่ะ
66 นะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็สามารถ
อืม
นำมาหักลดหย่อนภาษีได้แต่ว่าไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมจะเก็บไอ้พวกรายละเอียดอะไรไว้ป่ะเพราะโครงการนี้มาตั้งแต่ต้นีปีแล้วอะนะคะถ้าเกิดยังมีการเก็บอะไรใบเสร็จอะไรต่างๆไว้อยู่เนี่ยก็สามารถนำมาลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน 40,000 บาทนะคะ
เพราะว่ามันตั้งแต่ต้นป ค่ะ อืม ค่ะ อืม ต้องไป เหมือนไปแจ้งกับตัว ผู้ที่เราไปซื้อสินค้าอะไรเงี้ยคือให้ออกมาเป็นเหมือนแบบเป็นใบกำกับภาษีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า อันนี้ 30,000 บาทแรกนะแล้วก็อีก 1 บาทที่เหลือเนี่ยต้องมีใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบแต่อันนี้ให้เฉพาะอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น
อาใช่ อืม อืมเออ
มีการวางแผนภาษีที่ดีคือรู้ว่าเรา
อืม
จะทำอะไรเราจะเอาอันนี้หักได้หักลดหย่อนอะไรใดๆได้เนี่ยคือถ้าเก็บเอกสารไว้ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเราก็จะจำได้ไงมันก็จะง่ายไงเอาอย่างช็อปดีมีคืนเนี่ย
เออ อามันก็จะง่ายอืมอืม
ผ่านไปจนนะวันนี้10 เดือนแล้วอ่ะ
อืมเออแต่อันเนี้ยก็จะต้องใช่แต่ว่าอย่าง
ก็ต้อง ก็ต้องไปหา
อย่างจะแบบสมมุติว่าเงินบริจาคหรืออะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็จะเออเพราะว่า
เราจะเก็บไว้นะ เขาเรียกอะไรโฟลเดอร์สักอันหนึ่งแฟ้มพลาสติกแล้วก็แปะไว้ว่าเอกสารภาษีปี
อา สำหรับภาษี
ต
เออือา
ดๆๆอะไรเราก็จะแบบอะไรเราก็ใส่ไว้ในนั้นก่อนจะแบบพวกเอกสารที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะใบรับรองการได้รับเงินปันผลอะไรพวกนี้ต่างๆใดๆที่
ค่ะ อื อๆๆๆ
จะมีส่งมา
ใช
อย่างเงี้ยก็เก็บไว้จริงๆต้องก็จะมีส่วนที่เขาจะเอาไปยื่นในส่วนที่มันจะจำเป็นที่จะต้องไปยื่นกรอกในรายละเอียดของการเสียภาษีด้วยสำหรับผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการลงทุนบางส่วนนะคะ
่ อา อืม อืม ค่ะ ค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดนะคะคร่าวๆในเบื้องต้นนะคะสำหรับคนที่บริหารภาษีเองนะ
เอกสารพร้อมแล้วต้องบอกว่าเริ่มเดือนมกราคมยื่นได้เลยยิ่งยื่นเร็วนะคะเงินคืนภาษีก็จะได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ
อา อา ใช่แล้วค่ะนี่ก็คือสิ่งที่นำมาฝากกันนะคะใน
ค่ะ
EP นี้นะคะเตรียมพร้อมเอาไว้นะคะ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันนะคะสำหรับ MJ Channel ใน EP นี้ค่ะแล้วสำหรับในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมเองก็อย่าลืมกดติดตามนะคะทุกช่องทางสังคมออนไลน์ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นInstagram
ค่ะ ค่ะ
นะคะ TikTok Facebook นะคะแล้วก็รวมไปถึงช่องทาง
ยูทูบ
YouTube นะคะซึ่งเราก็จะนำ
ค่ะ
EP ใหม่ๆเนี่ยพยายามมาอัปเดตกันทุกๆสัปดาห์ทุกๆวันศุกร์
อืม ทุกสัปดาห์ ปลายๆสัปดาห์อา
ช่วงประมาณ
ก็เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยนะคะดำเนินมาประมาณ20กว่า
ค่ะ
EP แล้วประมาณนี้อา
แล้วก็ อยากจะฟังเรื่องอะไรก็ลองส่งเข้ามาเดี๋ยวเราจะพยายามไปหาข้อมูลกันหรือว่าถ้าเราไม่รู้เนี่ยจะไปถามมาให้ว่าเรื่องราวต่างๆนั้นมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
ใช่ ค่ะ เอาละค่ะหมดเวลาลงแล้วสำหรับใน EP นี้นะคะยังไงพบกันใหม่ใน
ค่ะ
EP หน้านะคะสำหรับในช่วงนี้ทางคุณจ้านะคะมะเหมี่ยวแล้วก็ทางทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ บ๊ายบายค่ะ